ฉันแค่เวลาเพื่อพบเธอ
ทำความรู้จักชวินหนุ่มตี๋ข้างกายแม่นายเบลล่าทายาทตระกูลดัง
ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม
นี่สินะพี่หมื่นของแท้ หลังจากเพจดังออกมาเปิดภาพนางเอกคนสวยอย่างเบลล่าราณีนั่งข้างๆกับหนุ่มคนนี้ งานนี้ก็ทำเอาทุกคนเป็นนาตาชาตามหาโปรไฟล์ของเขารัวๆกันเลยแหละค่ะทำให้รู้ว่าเขาคือวิวชวินเจียรวนนท์ทายาทตระกูลดังรวยหมื่นล้านทายาทของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี โดยเป็นลูกชายของคุณขจรเจียรวนนท์บอกเลยว่าหล่อรวยเก่งเป็นนักธุรกิจไหวพริบดี บุคลิกดีเคมีเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ด้านแฟนๆแห่คอมเมนต์ถึงเวลายินดีกับแม่นาย ดีใจที่ได้เจอพี่หมื่นแล้วเพราะหนุ่มคนนี้เขาเป็นหมื่นล้านที่แท้ทรูจ้า ดีกรีนักเรียนนอกเพราะจบการศึกษาในเครือมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาหรือ ยู เอ็น ซี ตั้งหาก
เรียน business กับ economics ครับ ก็ออกทางด้านธุรกิจ
ธุรกิจเศรษฐศาสตร์
ครับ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 
ชอบ
และยังเป็นนักลงทุนนักธุรกิจหนุ่มที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เป็นผู้ร่วมก่อตั้งในเบซิล ดูแลและบริหารสินทรัพย์ มีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญ และยังมีธุรกิจอีกหลายอย่าง ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งต้องร้องโอ้กับเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ นี่สินะคุณค่าที่คู่ควรของเบลล่า เพราะเป็นอันรู้ดีว่านางเอกคนเก่งของเรานั้น เขารักงานและรักตัวเองมาก และอยู่ด้วยตัวเองเก่งมากๆ
นะแต่แค่แบบมันต้องเป็นใครที่สบายใจ
อืม
อ่า
งานกับ love อะไรมาก่อน
ตอนนี้ก็งานแหละค่ะ
มาวันนี้จะมีคนที่รักเขาจริงๆและอยู่ support แม่นายของเราได้แฟนคลับก็อุ่นใจแล้วล่ะค่ะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
เธอตาตั้งในฝัน
ดังแสงจันทร์ที่สดใส
แสงจันทร์อันสดใส
เพราะไม่นานมานี้เบลล่าเธอก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เปิดใจพร้อมมีรักครั้งใหม่แล้ว ขอแค่คนที่เข้าใจกันและสไตล์ใกล้กัน
อืมการที่จะมีใครสักคนมันก็คงจะต้องแบบเข้ากันได้อะเนาะแล้วก็ไลฟ์สไตล์เข้ากันเข้ากับครอบครัวเราได้คุยกันรู้เรื่องมีเป้าหมายหรือมีมุมมองไปในแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำให้นึกไปถึงภาพตอนที่ทั้งคู่นั่งทานส้มตำอยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ก็เข้ากันอยู่นะ และยังเข้ากันได้ดีกับเพื่อนๆของเบลล่าอีกด้วย แถมยังเป็นนักลงทุนหนุ่มคนเก่งอนาคตไกล เรียกได้ว่ามีเป้าหมายตรงกันในเรื่องการใช้ชีวิต งานนี้แฟนคลับก็มีลุ้นใช่ไหมคะ แต่ถึงยังไงก็คงต้องรอความชัวร์จากปากแม่นายเบลล่าของเราอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ว่าสถานะกับวิวชวินจะใช่คนรู้ใจหรือไม่ยังไงกันแน่แต่ที่แน่ๆค่ะว่าคนมีความรักจะดูสวยสดใสขึ้น อันนี้ก็คงจะจริง
บางวันเธอก็หวานอย่างกับสตรอเบอรี่บางวันก็เหมือนกับช็อกโกแลตที่คนจะนมเปลี่ยนสี
พอล่าสุดแม่นายก็สวยฉ่ำซะเหลือเกิน ทริปพักผ่อนที่ทะเลก็แจกความสดใสไม่หยุด สวมทูพีซสีส้มหวานซ่อนเปรี้ยวนิดๆ นานๆทีจะได้เห็นเบลล่าในลุคนี้เลยก็ว่าได้ แถมรอยยิ้มก็ยังบ่งบอกถึงความแฮปปี้เกินต้านอีกด้วยล่ะค่ะ